เคยมีคนถามหลวงพ่อสุดว่าตี๋ใหญ่นะมีของดีอะไร ท่านตอบว่ามันไม่มีอะไรดีหรอก ของที่มันได้ก็เหมือนที่ข้าให้เองนั่นแหละ แต่ที่มันอาจจะมีมากกว่าใครๆก็คือความเชื่อ มันเชื่อมั่นในครูบาอาจารย์มาก วิชาที่มันร่ำเรียนก็หัดท่องจำเอาจนขึ้นใจ มันฝึกบ่อยๆมันก็เก่งเอง ก็เหมือนมีดที่ได้รับการลับอยู่บ่อยๆ เพียงแต่มันใช้มีดไปในทางที่ผิดไปปล้นไปจี้เขา กรรมก็เลยตามมันทัน
สำหรับใครที่มีวัตถุมงคลของพระอาจารย์เนี่ยผมยินดีรับเช่าเลยนะครับ ช่องทางการติดต่ออยู่ตรงนี้นะครับ ฝากพี่ๆทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาดูคลิปนี้หรือเห็นคลิปนี้ช่วยกดแชร์ช่วยกดคอมเมนต์ช่วยกดไลค์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ